ถ้าเฟอร์นิเจอร์เก่าครับมันจะเป็นอย่างนี้ อ่าได้ยินเสียงไหมครับ พวกรถราอะไรก็เหมือนกันนะครับ อุปกรณ์อะไรต่างๆ ในชีวิตเราอะพอมีเสียงมันจะดูเหมือนเก่าทันทีเลย เป็นเฟอร์นิเจอร์ราคาแพงเหมือนเดิม สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน พอดีคุณแม่บ้านเขาก็ได้เฟอร์นิเจอร์มาอันหนึ่งก็คือเป็นเฟอร์นิเจอร์ห้องรับแขกที่เป็นเก้าอี้แบบนี้นะครับ ซื้อมาเท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกันมือสองซื้อมานานแล้วล่ะแต่ว่าเวลาเวลามานั่งดูทีวีเนี่ยเราจะพบกับเเสียงอ่าเสียงลักษณะแบบนี้อ่าจะมีเสียงแบบนี้ ด้านนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ด้านนี้จะเยอะกว่า เดี๋ยวจะให้ดูว่าเพราะอะไร พอเปิดออกมาเราก็จะเห็นข้างล่างแบบนี้ ส่วนเบาะที่นั่งข้างบนนั้นก็จะมีคานเหล่านี้ใส่ให้ตรง ใส่คานมันจะอยู่ด้านหน้า จะลงล็อกพอดี มันก็จะทำให้การขยับจะไม่ขยับมาก บางทีวางผิดมันก็มีเสียงออกมานะครับ แต่ทั้งนี้มันไม่ได้เฉพาะมีการวางผิดอย่างเดียวเท่านั้น สาเหตุอันหนึ่งก็คือถ้าถ้าเฟอร์นิเจอร์เก่าครับมันจะเป็นอย่างนี้ อ่าได้ยินเสียงไหมครับ อ่าเนี่ยครับ เนื่องจากว่าการประกอบ ขออภัยด้วยเมื่อกี้โชว์โชว์เท้า อาจจะไม่สวยงามนะเอ่อการประกอบมันจะต้องมีน็อต น็อตเหล่านี้เพื่อที่จะยึดแต่ละชิ้นส่วนเข้าด้วยกัน จะมีเยอะเลย น็อตเหล่านี้เมื่อใช้ไปนานๆไม้มีการยืดขยายน็อตมีการยืดขยาย พอมันหลวมปั๊บเนี่ยนี่เสียงมาทันที ซึ่งเราจะต้องแก้ตรงนี้ให้ได้ นั่นนั่นก็คือมีมีไม่ไม่เคยเจอหรือแก้ปัญหานี้มาก่อนนอกจากซื้อของมือสองมา ของมือสองมันก็ราคามันก็จะถูก มันก็จะคุ้ม แต่ว่าเราก็ต้องรู้ด้วยว่าปัญหามันจะเกิดจากอะไรบ้าง จะมีปัญหาอะไรบ้าง อันนี้ก็คือมันมีเสียงดัง ก็ เลย เอ๊ะ ทำยังไง <laughs> น่าจะมีคนที่เจอปัญหาเหล่านี้ ก็เลยทำเป็นวิดีโอมาให้ดูกัน เดี๋ยว เอ่อ จะ จะขันน็อตให้แน่นขึ้น เอ่อ ถ้าเราถอดออกมาทั้งหมดแล้วก็ ทาด้วยกาวแล้วก็ยึดเข้าไปใหม่ ในระหว่างร่องไม้ ในระหว่างร่องไม้เหล่านี้ ถ้า ถ้าใช้กาวไม้ ทาเอาไว้ ถอดออกมาก่อนนะครับ ทากาวไม้ แล้วก็ยึดเข้าไปและขันน็อตก่อนที่กาวจะแห้ง พอกาวแห้งเสร็จแล้วปั๊บเนี่ย ไม้กับไม้มันจะไม่เบียดกันเพราะมีกาวอยู่ตรงกลาง อันนั้นก็น่าจะแก้ไขเรื่องของเสียงได้เด็ดขาด แต่ว่า มันก็จะใช้เวลานาน เดี๋ยวผมใช้วิธีก็คือขันน็อตให้แน่นไปก่อน แล้วมาดูผลลัพธ์กัน เอาละครับ อพอเข้ามาดูขันจะขันน็อตให้แน่นก็พบ หนึ่งปัญหาคือมีรอยแตกตรงนี้ อ่า ไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่า อ่า เป็นริ้วรอยแตกนี่นะครับ มันขยับได้ อันนี้น่าจะเกิดจาก ไม้สองชิ้น ชิ้นด้านบน กับชิ้นด้านล่าง เอ่อ เริ่มที่จะแยกออกจากกันจากการที่มีน็อตตัวนี้ ทีนี้ถ้าขันน็อตตัวนี้เข้าไปสุดแล้วเนี่ย ยังไงมันก็ ไม่สามารถยึดสองชิ้นนี้ หรือชิ้นนี้กับชิ้นนี้ให้ให้แน่นได้ แต่ว่ามีวิธี ด้วยความรวดเร็วใช้วิธีนี้เดี๋ยวนะครับ อันนี้ทำเสร็จแล้วก็จะให้ดูว่ามีเสียงหรือเปล่า อ่า ไม่มีเสียงแล้ว เสียงรบกวนไม่มีแล้วครับ ก็ใช้ วิธีก็คือเอา น็อตอีกอันนึง อัดเข้าไป มันมีน็อตหลวมอยู่บางตัว อันนี้แก้แบบรวดเร็ว เพราะว่าน็อตบางตัวมันหลวมเนี่ย เนื่องจากเป็นของเก่าแล้วตอนประกอบอาจจะเขาอาจจะใช้แรง เยอะเกินไปจนทำให้ เอ่อ เกลียว เกลียวมัน ไปกินเนื้อไม้จนเนื้อไม้มัน เอ่อ กลาย กลายเป็นรูโบแล้วมันไม่ยึดน็อตมันเข้าไปไม่ได้แล้ว ก็ทดลองเอามายึดเข้ากับตรงนี้ดู เพื่อไม่ให้ชิ้นนี้ขยับ เพื่อไม่ให้ชิ้นนี้ขยับ เสียงก็หายไป อันนี้แก้ไขแบบทันทีทันใด ใช้เวลาไม่เกิน สิบ นาที หรือเตรียมเครื่องมือด้วยก็ สิบห้า นาที เดี๋ยวมาประกอบ แล้วก็ค่อยดูว่า เสียงจะหายเปล่า มันก็น่าจะหายครับ เพราะว่า ทดลองเมื่อกี้ให้ดูแล้วก็เสียงหาย อ่า หลังจากประกอบก็แค่ใส่เบาะเข้าไปสองอัน ซึ่งเบาะเนี่ยยกได้ อ่ะเดี๋ยวให้ดู ถ้ายกอันนี้ออก อันหนึ่งก็อยู่ข้างล่างข้างใต้ เราก็ยกออกได้อย่างนี้ เห็นคานนี่ไหมครับ คานนี้จะเป็นตัวล็อกเข้ากับร่องตรงนี้พอดี เพื่อเพื่อให้มันไม่ขยับ อ่า บางทีถ้าใส่ผิดมุมก็มีเสียงได้เหมือนกัน ถ้าเราใส่ถูกมุมอ่ะเสียงมันจะหายไปส่วนหนึ่ง กับถ้าเราแก้ไข กับถ้าเราแก้ไขปัญหาที่เราเห็นเมื่อสักครู่ อันนี้ผมแก้ไขแบบชั่วคราวไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ถาวรอีกทีหนึ่ง เสียงมันก็จะหายไปอะลองนั่งดู เงียบสนิทเลย เป็นเฟอร์นิเจอร์ราคาแพงเหมือนเดิม <laughs> พวกรถราอะไรก็เหมือนกันนะครับ อุปกรณ์อะไรต่างๆ ในชีวิตเราอะพอมีเสียงมันจะดูเหมือนเก่าทันทีเลย แต่พอเสียงไม่มีอ่ะมันกลายเป็นเหมือนใหม่ แบบทันทีทันใดได้เลย อ่า หมดแล้วปัญหาเรื่องเสียง เวลานั่งดูทีวีพอนั่งลงเสียงดังแอด โอ้โหตาย <laughs> มันจะไม่น่านั่งอ่ะ พอนั่งทุกครั้งเสียงดังแอดขยับตัวหน่อยเสียงดังแอด อืม มันทำไมมันเก่าอย่างนี้ แต่พอแก้ไขปัญหา ได้แบบนี้มันเหมือนใหม่ทันทีเลย ลองดูนะครับ